ก็วันนี้นะครับ จากการที่มี ผู้ติดตามเพจได้ ทักข้อความเข้ามา เพจกลุ่มเพื่อนสสนิดเกษมสันต์มีทิพย์ ให้มาเยี่ยมน้องโบ๊ทนะครับซึ่งป่วยเป็น โรคหลายๆโรคมากเลยเราก็ได้เดินทางมา เยี่ยมน้องโบ๊ทกัน ก็บ้านค่อนข้างที่จะไกลครับแล้วก็ทุรกันดาร ที่สำคัญก็คือบ้าน ทางของบ้านน้องโบ๊ทนี่นะครับก็เป็นบ้านที่เพิ่งมาอยู่ได้ไม่ถึง อาทิตย์เพราะว่าบ้านเพิ่งสร้างเสร็จ นะครับแต่ก็ โชคดีที่มีผู้ใจบุญเนี่ยได้ มาสร้างบ้านให้กับทาง บ้านน้องโบ๊ทเนี่ย ได้อยู่อาศัยกันก็ต้องขอขอบคุณ นะครับทางผู้ใจบุญหลายๆท่าน
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้
นะแม่หมาลูกอ่อน <laughs> โอ
แผ่น้ดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์ใจจงบอกเขาไปว่านี่คือแผ่นดินไทย
บางทีก็เหน็บหนาวบางครั้งก็ปวดร้าว
แต่เราไม่ท้อขอยืนสู้เพื่อวันใหม่
วันที่ใกล้มาถึงคุณวันนั้นสดใส
ผู้คนรุ่นใหม่แบ่งหัวใจให้แก่กัน
สวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ โอ้ยลูกแมวเต็มเลย
อันนี้อยู่ในเขตอะไรเนี่ย
เขตตำบลวัดจันทร์ค่ะ
อ๋อตำบลวัดจันทร์เลยเหรอ
อ้าว เหรอคะพี่
นี่เป็นหลังสุดท้ายของวัดจันทร์หรือเปล่าที่อยู่ขอบเลยไหมตรงเนี้ย
บนจันเทศ
ตอนแรกอยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวตรงซอยครัวเจโชค่ะ
ใช่ไหม
แล้วพอดีตรงนั้นเขาไล่ที่ก็เลยมาอยู่นี่
อ๋อตรงนี้เป็นที่ใครอ่ะ
ที่ของแม่ค่ะ
อ๋อเป็นที่ของแม่ก็เลยมาสร้างอยู่ตรงนี้
ย้าย ค่ะ เพิ่งสร้างเสร็จได้ยังไม่ถึงอาทิตย์ค่ะ
ก็อยู่ในเขต
อ๋อ
ค่ะ
ก็ไม่ถึงอาทิตย์เลย
ค่ะ
อยู่ตำบลก็คือของตำบลวัดจันทร์
เป็นตำบลวัดจันทร์
แล้ว น้องมีโรคประจำตัวอะไรบ้างอะคะ
หอบหืดภูมิแพ้ลมชักไต มะเร็งเม็ดเลือดขาวค่ะ
เป็นอะไรไม่รู้ขาด้วย
อายุเท่าไหร่อะคะ
อายุเท่าไหร่ครับ
13ค่ะ แล้วก็ท้องผูกเรื้อรังแบบรุนแรงผ่าตัดไป2
อ๋อ
รอบแล้ว แล้วก็เดือนกันยาวันที่19นี่ก็มีแนวโน้มหมอจะผ่าอีก4 ครั้ง
แล้วน้องเขารู้ไหมว่าน้องมีโรคประจำตัวอะไรบ้างอะ
แล้วเขา
รู้ค่ะ
น้องเขารู้ว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาว
อ๋อ
ไม่รู้ให้ยาเขาก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร
เพราะตอนนี้ก็คือเกล็ดเลือดก็ ต่ำ
สิทธิ์รักษาพยาบาล
โรงพยาบาลพุทธค่ะแต่รักษาก็คือทั้งโรงพยาบาลตอนนี้คือ4โรงพยาบาลใหญ่เลยค่ะ
โรงพยาบาลพุทธ
อ๋อมีโรง
ตอนแรกไปมน
ก็ ครับ
ส่งเข้ามาพุทธพุทธส่งเข้ารามารามาส่งเข้าจุฬา
รามายังไปจุฬาอีก
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ก็คือช่วยกันเลยสี่โรงพยาบาลใหญ่
ใช่ค่ะ
เอาแล้วเราเดินทางยังไงอ่ะ
ก็ไปรถไฟค่ะแต่ถ้าน้องไม่ไหวคือถ้าน้องหนักก็รถ refer ไปแต่ส่วนใหญ่จะเป็นรถ refer ไปตลอดค่ะ
อ๋อของโรงพยาบาลพุทธประสาน
เพราะว่าก็ต้อง
ใช่
ไป
ดูแลไปตลอดทางอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะมันมีช่วงแบบ
ที่เขาจะต้องดูแลใช่ไหม
แย่ ใช่ เพราะเมื่อนอนไปเมื่อล่าสุดเมื่อเดือนธันวาถึงมิถุนานี่6 เดือนเกือบ6 เดือน
อ๋อ
แล้วก็ไปนอน แล้วหลังจากที่ว่ากลับมาบ้านได้ไม่ถึงไม่กี่วันก็กลับไปนอนอีกที่ว่าติดเชื้อรุนแรง
ครับ ครับอ๋อผมถามขออนุญาตถามเรื่องของสิทธิ์นี่ก็คือทุกอย่าง
บัตรทอง
บ
แล้วเป็นคนไข้ในราชานุเคราะห์แต่ว่ารักษา
เป็นคนไข้ ในราชานุเคราะห์
ค่ะรักษาที่จุฬาก็คือเบิกได้หมดแต่ถ้าโรงพยาบาลพุทธก็
ครับ
เราถ้ายาจากโรงพยาบาลจุฬาหมดเราต้องซื้อเองค่ะ
ถ้ายาจากโรงพยาบาลจุฬาหมด
ใช่
คือแต่ถ้าเรา
ยาแพง
เขาเรียกว่าไปรับจากที่จุฬาเนี่ยไอ้อันนั้นเนี่ยคือได้มาฟรีอยู่แล้ว
ใช่ ได้ฟรี
แต่เราก็ไม่ได้มีเราก็ไม่สามารถที่จะไปรับได้ตลอดอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาจะเบิกมาให้บางทีก็มาไม่ถึงนัดยาบางตัวก็มาไม่ถึงนัด
อืม
เราก็ต้องหาซื้อที่พิษณุโลกเอา
ไม่ถึงนัดใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วสายโบแอคที่ใส่ไปล่าสุดนี้โรงพยาบาลตอนแรกก็หมอเรียกเหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่มีตังค์ก็ประมาณ6,000กว่า หมอเลยช่วย หมอที่โรงพยาบาลพุทธอะค่ะ
อืม อืม
อ๋อ
รักษา
แต่
มันมี
กับหมออะไรบ้างเนี่ย
หมอนิพพร โรงพยาบาลพุทธนะคะหมอนิพพรหมอ อะไรมั่งนะหมอใจฉัตร ที่โรงพยาบาลพุทธนี่ประมาณ6 หมอค่ะ
โอเคโอเค
ที่โรงพยาบาล
หมอเด็กคือเป็นหมออะไรหมอเด็กอะ
หมอเด็กที่ดูรักษาประจำตัวก็มีโรคลมชักนี่เป็นหมอศิรินาถ
อืม
แล้วก็จะเป็นหมอนุชหมอนิพพรหมอนิพพรนี่จะดูเรื่อง
ครับ
โภชนาการของเขาด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็ หมอภูมิแพ้หอบหืดนี่ก็จะเป็นหมอใจฉัตร
ครับ ครับ
แล้วก็ ตัวมะเร็งเม็ดเลือดขาวนี่ก็ดูทั่วไป เพราะว่าโอกาสมันหายแต่ว่าน้องก็ทำอะไรไม่ได้คือเลือดไม่ให้ออกอ่ะ
ครับครับ
เพราะเขาเกล็ดเลือดเขาต่ำ
อืม
เขาจะนอนบนเตียงตลอดเวลาเลย
คือเขาเดินได้อะไรได้แต่ว่าพยายามหลีกเลี่ยงไม่ให้เขาเจ็บค่ะ ไม่ให้มีเลือด
อ๋อ
อันนี้เป็นลูกของ
ออก ค่ะ
แม่เลยมีลูก
เป็นลูกของพี่เลยนะ
ค่ะ
กี่คนนะคะมีลูกกี่คน
3ค่ะ
อื
ใครอะเนาะ
ม
ข้อดี
เราก็จะได้
ข้อเสียส่วนใหญ่ก็คือเขาลำไส้เขาไม่มี ก็คือทำอะไรไม่ได้ก็คือลำไส้ก็เขาจะถ่ายออกตลอดถ่ายแบบ คือเราต้องดูแลเรื่องนี้ก็คือไปไหนไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย แล้วก็สายบูแอกที่จะใส่นี่ก็คือน้องเขารับอาหารได้ไม่ได้มากเท่าที่ว่าเด็กทั่วไปปกติที่เขากินทางปากทางสาย เขาก็รับได้ที่เต็มที่ก็คือ100 ถึง 200 ซีซีต่อ 4 มื้อต่อวัน
ครับ ครับ
ถ้าปกติของเด็ก ติดเตียงหรืออะไรเขาได้500ถึง250ถึง500ต่อมื้อ4 มื้อค่ะ แต่
อืม
ของน้องนี่ได้แค่800ต่อวัน
ครับครับ
แล้วมีอะไรมีใครมาสนับสนุน บ้างอะอุปกรณ์
อุปกรณ์ก็ตอนนี้
นอกจากโรงพยาบาลพุทธละ
อุปกรณ์เรื่องทำแผลอะไรอย่างนี้ก็ขออนามัยได้
อืม อืม
อ๋อ
บ้าง
โอเค
อนามัย
แต่ถ้าเขา
โอเค
ครับ
ไม่มีให้ก็ต้องไปซื้อบางอย่าง
ครับ
อืม
เพราะบางอย่างที่น้องใช้ไม่ได้แพ้ก็ต้องไป
ไปรับที่ไหนรับ
อ๋อ
ซื้อ
พสตที่ไหน
อนามัยวัดจันทร์เนี่ยค่ะ
อ๋อ
เช่นพวกพลาสเตอร์
นอกจาก
ใช่แล้วค่ะ
มันมีแบบพลาสเตอร์ที่มันแบบ
อ่า
น้องก็จะแพ้เป็นแผลที่แปะเขาจะใช้อีกตัวหนึ่งตัวที่แบบ
เข้าใจ เขาจะใช้ตัวที่มันนิ่ม
ที่แปะจมูกอะค่ะจะใช้ตัวนั้น
ครับ
ๆ
แทน
ครับครับ
อืมโอเคเราก็ต้องซื้อบางอย่าง
ใช่ค่ะ
อืม
ใช่โอเคไปเราด้วยคุยกับน้องเนาะ
ไป ไป
บิ๊กมานี่
เข้าไปได้เลยค่ะอยู่ข้างใน หนุนอะไรร่วง
แล้วทางบ้านคือใครมาทำให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมเดี๋ยว
อ่าเขาเรียกอะไรนะคะเขาคนที่ว่าซื้อที่ตรงนู้นนะคะ เขามาทำให้
สวัสดีครับ
ที่ไหนอ่ะ
ตรงซอยหัวเตโชตรงเข้ามาประมาณ5
โอ้
หลังค่ะเขาซื้อไปครูราชภัฏเนี่ยค่ะ
น้อง
อืม
เขาซื้อไป
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ่ะ
พี่เป็นพยาบาลนะ พี่เป็นอาจารย์พยาบาลนะ
อืม
อันนี้อะไรอ่ะเราทำเองเหรอ
ค่ะอาหารปั่นแล้วผสมนืมค่ะ
อ ม
อ๋อผสมนมใช้นมอะไรอ่ะ
ตอนแรก นมเบนเทล่า
ไหนขอดูนมหน่อยเหมือนกันไหมเนี่ย
อืม
อาจารย์เต้ก็ไปซื้อนมแบนโดล่ามาให้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เมื่อกี้อาจารย์เต้ก็ไปซื้อไป
คนนี้คุณอา นะ
ฉี่ได้เหรอลุกไปฉี่ได้
คุณอาเอามาเยี่ยม
ต้องสวนนะ เองได้ไม่หมดต้องสวน
อ่า
เดี๋ยวอันเนี้ยต้องเอานมออกมา
วางไว้
สวนเหรอสวนฉี่เหรอ
สวนฉี่ทุกแปดค่ะ
อืม
โอ๊ย พี่เอาออกหน่อยดิเอาถุงออกมา
อันนี้ใช่ไหม ใช่ไหมคุณ นมนะ
ใช่ไหมกินเหมือนกันใช่ไหม
กินอันนี้ใช่ไหมลูก
โอเค
กินนี้นะ
แล้วข้าวทางปากกินได้ไหม
หน่อยค่ะ
อ่า
แล้วพวก ขนมล่ะอยากกินมาก ขนมกินได้ไหม
หืม
ขนมนะคะต้องถ้าเขาอยากกินอ่ะก็ซื้อมาแต่ก็ถุงหนึ่งอะได้ประมาณเกือบเดือนนะคะ
อ๋อ
อ๋อ
ในห่อละ5 บาท
ใช่ใช่ใช่เขา
อ๋อ
จะจำกัดเลย
อยากกินอะไรอ่ะอ๋อไม่ค่อย
เขาจะไม่ค่อยกินเยอะค่ะ
อ่าเขาไม่กินอยู่แล้ว
กินอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ดีแล้วดีแล้วแล้วเตียงใครเอามาให้เนี่ยเตียงอ่ะ
อ๋อ
อ่ากู้ภัยเขาเอามาให้ค่ะตอนแรกเขาสำลักอาหารบ่อยแล้วก็ลงปอด
เอากู้ภัยเอามาให้ใช่ไหม
อืม
บ่อยอะค่ะปอดติดเชื้อบ่อย
อ่ะอันนี้เอาแพมเพิร์ส
อ๋อ
เขาหาไม่ได้อะค่ะ
อืม
อืมใช่เตียงมัน
ค่ะ ก็เลย กู้ภัยเขาลงบริจาคเตียงก็เลยขอเขาเลยค่ะ
อ๋อ
โอเคลงบริจาคเตียง
โอ้ยความเย็นนะเนี่ย
หายเร็วๆนะลูกนะ
แล้วตรงนี้ใครอยู่อ่ะ
อาเป็นสสนะสสนิดเกษมสันนะ
ค่ะ
ตามนี้เลยหันป้ายดูอยู่นะ นี่ <laughs> รูปหล่อกว่าหน่อยนึง <laughs>
นี่ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเมื่อวานก่อนเนี่ยค่ะ
เพิ่งออกอ๋อ
อันนี้ก็จะเป็นไปนอน
ก็ สู้ๆนะ
ค่ะ
อามาให้กำลังใจ
ค่ะ
นะอาเชื่อว่าหาย
ค่ะ
รักษาหายนะครับ
ค่ะ
นะอามาให้กำลังใจแล้วก็เดี๋ยวยังไงอ่ะอาจะมาเยี่ยมใหม่ นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นะ
ค่ะเดี๋ยวเขาฟังปอดให้
อ่ะ มาเดี๋ยวให้ น้าเขา ฟังปอดให้หน่อยสิ มา อ่ะเอาของออกก่อนเอาของออกก่อน มา อ่ะมารับของหน่อยสิแตนอ่ะตั้ม มา
เป็นไข้ปะเนี่ย ไม่เป็นไข้เหรอ อ๋ออ๋อโอเคไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนแบบว่าจับหน้าอกแล้วมันดูอุ่น
อ่ะนมครับ อืม
ๆป่วยเป็นอะไรไหมคะ ก่อนหน้านี้เป็นโควิดยัง
ค่ะ เป็นไปแล้วค่ะ
โอเคเยี่ยมเป็นแล้วดีแล้ว
ดีดีอ่ะได้ภูมิ
รอดจากโรงพยาบาลนอนนานเขาเป็นโควิดกันเกือบทั้งหมด
อ๋อ
รอดหมอที่เอาไปผ่าตัดก็เป็นโควิดเขาก็รอด
อืม ชอบ ชอบตุ๊กตาอะไรลูกฮะ
อืม เดี๋ยวผมถาม
เห็นมีตุ๊กตาอยู่สองตัว
หายใจเข้าลึกหน่อย อืมโอเค
ตอนผ่าตัดรอบที่แล้วอาหารตัดค่ะผสมในเบเนล่าค่ะเบเนล่าต้องผสมตอนแรกฝืดไม่มีนมเบเนล่า
เแข็งแรงไหนดูสิกำมือสิ
พอมันมาก็ เพราะว่าไม่เปลี่ยนยาค่ะมันหลังฝืดก็
กำมือสิ โอ้ เส้นหาง่ายอยู่เขาแทงกี่รอบ
<laughs>
แทงจนแบบหัวหน้าพยาบาลมาแทงเองเขาแทงไม่ได้
<laughs> ฮะ เออเจ็บแล้วกลัวแล้วสิฮะคันเนี้ย เนาะ
ไปทีบอกหนูไม่แทงได้ไหม
อืมดูท้องดิ แล้วอาบน้ำยังไงอะ
เช็ดต้องเช็ดตัวแบบ
เช็ดตัวใช่ไหม
ฟอกสบู่เอาสบู่บีบในผ้าเช็ดตัวแล้วก็เช็ด
อ๋อคุณแม่เก่งครับคุณแม่เก่งเอาดีดีดี
เราใช้ฟองน้ำเด็กไหม
ไม่ได้ใช้ค่ะใช้
ใช้ฟองน้ำเด็กถูๆเงี้ยเนาะอืม
ค่ะ
อืมอืม
โอเคแล้วเนี่ยอุปกรณ์นี่ใครเอามาให้อะ
อันนี้ เครื่องนี้ บริจาคในเพจพิโลกบ้านเราค่ะเปิดรับบริจาคเพราะว่าถ้าไม่มีเครื่องหมอไม่ให้กลับบ้านค่ะ
อ๋อ
อืม
ไอ้เครื่องนี้ลูกเขาในกลุ่มเสียเขาเลยยกมาให้
อ๋อ
อืม
แต่ก็ต้องซื้อถุงนมเป็นแบบนี้ถุงนมปกติเราใช้ไม่ได้
อืม
ครับครับ
อื
เข้าใจ เข้าใจถุงอุปกรณ์
อ่ะ มาจับมือกันหน่อยมาลูกมา มา
อ่ะมา
มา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 จับมือกันหายแน่นอน
มามองกล้องมองกล้อง
นะ มาหายแน่นอน มาหายนะ นะ
เอ
อ่ะเดี๋ยวคุณอามา
เอากดไลค์หน่อยดิ
เที่ยวหากดไลค์กดไลค์มา
มีพลังหน่อยดิ
อ่ะมาทำอย่างนี้ทำอย่างนี้
ทำงี้
อย่างนี้หาย
ทำงี้ใส่หน้าอกงี้จะได้มีแรง
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้อ่ะอย่างนี้หายแน่นอน
เออ
เดี๋ยวผมขออนุญาตลานะ สวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
มีความทรงจำดีๆมีความสุขที่ใดๆจงบอกใครๆว่านี่คือแผ่นดินนี้ ดินนั้นเป็นตำนานผู้คนมียิ้มพิมพ์